ครับน้ำตัวอีกทีนึง
ครับผมน้ำพองน้อย ส.สมหมายครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ชั่งมาชั่งได้ 129.7 ครับ
ครับก็พิกัด 130 นะ
ครับผม
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
ไม่ได้คุมครับ
ก็ไปปล่อยมาเลยนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ครับผม ซ้อมที่ทีเด็ด 99 ครับ
ก็มาอยู่ที่เด็ด 99 ได้กี่วันรวมๆแล้ว
ประมาณ 3 อาทิตย์ครับ
ครูบาผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้างที่นี่
ก็มีซุปเปอร์บอลครับ มีแก้วกังวานก็เยอะอยู่ครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ประมาณ 10 กว่าวันครับ
ครับผมก็เป็นพอนะแล้วล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
ครับผม ที่กองทัพอากาศนี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะสุภชัยเล็กครับ
ชนะสุภชัยเล็กนะวันนั้นชนะฝีมือมา
ครับ ครับ
วันนี้เขาก็เลยเอาสดกว่าเดิมมาชกเลย
ครับผม
เคยดูเคยเห็นมาชกเคยเห็นเขาเคยชกเขาก่อนไหม
ก็เคยชกกันตั้งแต่เข้ากรุงเทพใหม่ๆครับ
ก็คือใหม่ๆที่ก่อนโควิดเลย
ก็ 9 ปีที่แล้วครับ
เป็นไงตอนนั้นที่เจอกัน
ก็พลิกแพ้ครับ
พลิกแพ้เขามานะกลับมาดูฟอร์มล่าสุดเขาเหมือนเดิมไหมดูแล้ว
ครับผม ก็โหดโหดขึ้นครับโหดขึ้น
โหดขึ้นนะพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยครับ ตามเกมตามสไตล์เราไปก่อนครับ
ครับผมเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 27 ปีครับ
คนจังหวัด
จังหวัดขอนแก่นครับ
ไปปล่อยกิโลละ
60 61โลครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
จังหวะครบเครื่องครับ
ทางซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูง 100เราชกมวยรวมๆประมาณ
175 ครับ ประมาณ 100 กว่าไฟต์ได้ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับ พรุ่งนี้ก็สู้สนุกเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคขอให้โชคดี